เป็นเวลากว่า 3 ปีที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ให้ความช่วยเหลือลูกค้าเกษตรกรและประชาชนที่ประสบปัญหาจากภัยธรรมชาติและในปี 2557 นี้ธกส.ได้สนับสนุนมูลนิธิ Miracle of Life ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่ดำเนินโครงการหนึ่งใจให้ประชาชนในการดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อจัดหาถังน้ำขนาด 2,000 ลิตรจำนวน 1,000 ถังเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ธุรกันดารเป็นเงินทั้งสิ้น 13 ล้านบาท
ธนาคารพบว่าได้เกิดปัญหาประสบภัยแล้งของพี่น้องในพื้นที่ขณะนี้แล้วจำนวนถึง 29 จังหวัด ดังนั้นธนาคารจึงได้จัดทำโครงการร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life เพื่อดำเนินการแจกจ่ายถังน้ำให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวต่อไปครับ
อยากให้ท่านกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในงานโครงการนี้ค่ะ
ครับก็ขอเรียนว่า โครงการ หนึ่งใจให้ประชาชนนะครับ เป็นโครงการที่ทาง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ร่วมกับ มูลนิธิ Miracle of Life นะครับเพื่อดำเนินโครงการให้ความช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรลูกค้าธกส.นะครับที่ประสบภัยธรรมชาติความเดือดร้อนจากภาวะแล้งจัดนะครับซึ่งในปีนี้ธนาคารพบว่าได้เกิดปัญหาประสบภัยแล้งของพี่น้องในพื้นที่ขณะนี้แล้วจำนวนถึง 29 จังหวัด ดังนั้นธนาคารจึงได้จัดทำโครงการร่วมกับมูลนิธิ Miracle of Life นะครับในการจัดหาภาชนะบรรจุน้ำนะครับให้กับพี่น้องที่ประสบภัยแล้งนะครับ จำนวน 1,000 ถังนะครับเป็นถังบรรจุน้ำขนาด 2,000 ลิตรเพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยแล้ง ซึ่งพบว่าขณะนี้ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ในเขตพื้นที่ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทางธนาคารก็จะได้ร่วมมือกับ มูลนิธิ Miracle of Life เพื่อดำเนินการแจกจ่ายถังน้ำให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวต่อไปครับ โอเคนะ